วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับ ก็วิดีโอนี้จะอธิบายการใช้งานตัว RoboGuide เบื้องต้นนะครับ RoboGuide คืออะไร RoboGuide เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานกับตัว FANUC Robot นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ไว้ใช้ดูพวก Simulation ทำพวกโปรแกรมต่างๆ แล้วก็พวก Config ไอ โอ เบื้องต้นนะครับ คือเหมือนสมมุติเรามี Project อะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยดูระยะเอื้อมของ robot ดูการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น concept design เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่เราไม่ต้องมี robot จริง ในส่วนวันนี้ก็จะเป็น intro สั้นๆนะครับ ที่จะใช้งานโปรแกรมนี้ ก็สมมุติว่าเริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เปิดโปรแกรม RoboGuide ขึ้นมา หน้าตาก็คือแบบนี้เลย อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือว่าเขาจะให้สร้างเซลล์ขึ้นมา คำว่าเซลล์ก็เหมือนเป็น Project อะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่นี้ตรงนี้เนาะ ถ้ามีเซลล์อยู่แล้วก็ไปที่ Open Cell นะครับ หรือ Project เดิมๆที่เราเคยทำ ส่วนถ้าเรายังไม่มีนะครับ ก็กดที่ New Cell นะครับ และนอกนอกเหนือจากนั้นเขาก็จะมีพวก อ่า Tutorial หรือ Help หรืออะไรต่างๆ ในตัวซอฟต์แวร์ที่ทำให้เราสามารถดูได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกดมาที่ New Cell นะครับ อ่าพอกด New Cell ปุ๊บเนี่ย จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกว่า อ่าเบื้องต้นอันนี้ผมจะสรุปง่ายๆเหมือนเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ในที่นี้อ่าก็จะแบ่งตามงานของเรา ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Handling Pro หรือว่าเป็นงานพวกหยิบจับ Pick and Place อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด next ไป โดยเขาก็จะเลือกอ่าเขาจะให้เราเลือกเริ่มต้นตั้งแต่ process ที่หนึ่งถึงเก้านะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือการสร้างเซลล์ครับกด next ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เราตั้งชื่อไป อันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็นอ่าอะไรดี Handling Pro EP หนึ่ง แล้วกันนะครับ Handling Pro EP หนึ่ง อ่ะแล้วกด next ไปครับชื่อ หลังจากนั้นเขาก็จะถามว่าเลือกอ่า create robot แบบไหน พวก config อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เลือกเป็นแบบอ่า Handling Pro config ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็เลือกไปก่อนครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เลือกตัวเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ในที่นี้ก็เพื่อนๆลงโปรแกรมแล้วก็ลองเลือกดูนะครับ ก็อันนี้ในที่นี้ผมก็เลือกเป็น อาร์ สามสิบ ไอ บี เวอร์ชันแปดจุดหนึ่ง ก่อนก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับ ก็เลือกไปก่อน หลังจากนั้นเขาก็จะให้เลือกตัวแอปพลิเคชันเนาะ แล้วก็ตัวโหลดตัว tool นะครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่เลือกนะ ผมเลือกเป็น handling tool แล้วก็เลือกเป็น set อี โอ เอ ที เนี่ยย่อมาจาก end of effector นะครับ หรือว่า gripper เราแหละ เรายังไม่เลือก gripper นะครับตัวนี้ เราก็กดตัวนี้ไป แล้วก็กด end tool ไป หลังจากนั้นก็กด next ต่อครับ อ่ะทีนี้เขาก็จะให้เลือกรุ่น robot นะครับ ในที่นี้ก็จะมีรุ่น robot ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น อาร์ สองพัน ไอ บี นะครับ หนึ่งหกห้า เอฟ ก็เป็นตัวค่อนข้างใหญ่ครับ robot size ใหญ่ payload หนึ่งร้อยหกสิบห้า โล อ่ะ นี่กดกด next ต่อนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับ เขาก็จะถามว่า เอ้ย มีแกนเสริมไหม additional motion group ก็คือแกนเสริมนะครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่เลือกนะครับ ก็กดข้าม อ่า กด next ไปเลย ถ้าเราเลือกเราก็มากดเลือกด้วยนะครับ นี่กด next ไปก่อน ก็คือเป็น none นะ หลังจากนั้นก็ดู robot option นะครับ เราจะลง robot option ตัวไหนไป สมมติผมเลือกเป็น collision guard นะ collision guard pack ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้แบบเป็น Ethernet ไอ พี ซอฟต์แวร์ตัวนี้เดี๋ยวถ้าสมมติเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน trial ยี่สิบแปด วัน อ่ะก็ลองลองไปดูนะครับ เป็นลิงก์จากในใน YouTube เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นดู หลังจากพ้น ยี่สิบแปด วันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดต่อทาง FANUC โอเค ทีนี้เราก็กด next ต่อ เขาก็จะสุดท้ายนะครับ ก็จะขึ้น summary มาให้ว่าเราต้องการติดตั้งทำ work cell ตัวนี้จริงๆ ใช่ไหม แล้วก็ robot ต่างๆ รวมถึง option ซี พี ยู ไอ โอ config อ่ะ ไอ โอ เนี่ยก็ set up สำหรับ simulation ไปต่อ เรากดหลังจากนั้นกด finish นะครับ พอกด finish ปุ๊บ เขาก็จะรอ อ่า เขาก็จะสร้างตัว load cell ขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอก็จะขึ้นแบบพวก config อะไรต่างๆ ให้เราดู จะมีหน้าจอเหมือนเป็น อ่า ทีแพนแดนนะครับ อืม ขึ้นมาให้เราดูเบื้องต้น อันนี้ก็รอไปรอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีครับ ประมาณนั้น ระหว่างนี้ใครขี้เกียจดูก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับ อืม พอหน้าตาแบบนี้ อ่า หน้าตาตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นเมนูอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็คือเมนู ตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็นเหมือน toolbar นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่การทำงานของเรานะครับ เป็น tree tree diagram ครับ แผนภาพต้นไม้แบบ เราก็ไล่มาว่าต้องการส่วนไหน เขาจะมีตัว Robot Controller อ่า แล้วก็กดบวก เนี่ยครับ ก็จะเป็น Controller เป็นโปรแกรม ตัวแปรอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็จะเห็นว่าเราเลือก Robot Controller ตัวไหนอยู่ แล้วก็มี alarm อะไรไหม รวมถึงตัวนี้เขาน่าจะเรียกว่า Status Bar นะครับ บอกสถานะของ robot ต่างๆ อืม สมมุติว่าผมเนี่ยครับ ผมคลิกที่ตัว robot นะครับ อ่ะ ผมคลิกที่ตัว robot ปุ๊บ ก็จะขึ้นว่า อาร์ สองพัน ไอ บี หนึ่งหกห้า เอฟ ครับผม ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาเริ่ม อ่ เบื้องต้นนะครับก็อย่างแรกนะครับ มาคลิกที่รูปเมาส์เนี่ยเขาจะบอกว่า ตัวฟังก์ชันการทำงานหรือแบบการใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าต้องการ หมุนนะครับ ก็คือคลิกเมาส์ขวานะครับเนี่ยหมุนอ่าเนี่ยหมุนคลิกค้างไว้นะครับ drag เมาส์ไปแล้วก็หมุนนะครับ ก็จะเห็น robot อืม อันนี้ก็คือตัว robot เรา หลังจากนั้นหรือต้องการ pan view นะครับ ก็คือกด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดขาไอ้กดค้างที่เมาส์ขวานะครับเนี่ย อืมอันนี้สมมติรวมกันนะครับเนี่ย อ่ากด Control ด้วยหมุนด้วย ก็จะเป็นการเลื่อนนะครับอืม ต่อมาที่ใช้บ่อยๆก็การซูมนะครับ ก็หมุนวงล้อตัวตัววิวครับ อ่าซูมเข้าซูมออก หมุนซูมเข้าซูมออก หมุนซูมเข้าซูมออกนะครับ อืม ประมาณนี้เลย แล้วก็เวลาเลือกอะไรต่างๆนะครับ ก็คลิกคลิกซ้ายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือเลือก robot อยู่อืม อันนี้เลือก robot ก็จะขึ้นมาอืมประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลาจะ ดูพวก property หรืออะไรต่างๆ อย่างเช่น ผมต้องการดู property ของ robot นะ ผม double click เนี่ย มันก็จะขึ้นมาครับ ว่า robot เนี้ยอ่าอยู่ณตำแหน่งไหนประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเบื้องต้น อืม เอ่อตัวนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Teeth Pendant นะครับ Virtual Teeth Pendant คือตัวนี้ อืม โอเค อ่ะ สมมติเลื่อนนี่กด Control อันนี้การใช้งานเบื้องต้นนะครับ